สวัสดีค่ะ อาจารย์ชีวา นารญา ศรีตุลนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะให้ความรู้ในเรื่องของคู่ตัวเลข ซึ่งจะเป็นคู่เลขเกี่ยวกับเลขการเงิน แน่นอนค่ะว่าใครก็ตามที่มาจัดเบอร์โทรศัพท์ดีๆ เบอร์โทรศัพท์มงคล เบอร์เฮงเบอร์รวยเนี่ยขาดไม่ได้นะในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าแน่นอนค่ะชีวิตคนเราต้องใช้เงินในการที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตใช่ไหมหล่อเลี้ยงชีพทำมาหากินทำมาหาเงินนะคะ ดังนั้นค่ะก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะขาดไม่ได้สำหรับตัวเลขการเงินในส่วนของเลขการเงินนะตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยนะจริงๆเนี่ยมีดาวทั้งหมดสิบดวงนะคะก็คือดาวก็คือตัวเลขเนาะตัวเลขทั้งหมดสิบตัวนะอ่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแต่หลักๆเลยนะคะถ้าเป็นตัวเลขการเงินจะเป็นเลขสองเลขห้าและเลขหกจะมีอยู่แค่สามเลขนี้ที่หมายถึงเรื่องของการเงินเลขการเงินนะคะหลักๆแล้วอย่างที่บอกค่ะว่ามีอยู่สามเลขด้วยกันคือเลขสองเลขห้าและเลขหกทีนี้ความหมายของเลขสองเลขห้าและเลขหกก็ยังแตกต่างกันออกไปนะเลขสองดาวจันทร์หมายถึงเงินสดหมายถึงเงินหมุนเงินที่ก้อนเล็กๆก้อนไม่ใหญ่มากสำหรับดาวพฤหัสบดีถือเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นเงินใหญ่เงินก้อนใหญ่คือต้องเป็นก้อนไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเลขหกดาวศุกร์นะเลขหกดาวศุกร์ค่ะถือว่าเป็นเงินเป็นการเงินเหมือนกันนี่แหละนะคะก็คือความหมายจะไม่เหมือนกันแต่เลขการเงินที่ก้อนใหญ่ที่สุดคือเลขห้าดาวพฤหัสบดีนะโอเคทีนี้ค่ะแล้วเราก็มาดูกันว่าเลขสองต้องอยู่คู่กับเลขอะไรถึงจะดีในด้านของการเงินนะคือจริงๆอาจารย์วากำลังจะบอกว่าบางคนอาจจะคิดว่าในเบอร์โทรศัพท์ของเรามีเลขการเงินอยู่ก็มีเลขสองนะมีเลขห้านะมีเลขหกนะเราจะดูแค่นั้นไม่ได้นะคะคือจะต้องดูด้วยว่าเลขการเงินอยู่กับเลขอะไรนะคะถ้าไปอยู่กับเลขคู่ศัตรูแน่นอนค่ะว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณเป็นเบอร์ที่ซวยคือเป็นพลังงานที่เสียเป็นพลังงานที่ไม่ดีเป็นพลังงานแย่ๆแน่นอนนะคะคือจะต้องอยู่คู่กับเลขที่ดีคืออยู่คู่กับดาวที่ดีเท่านั้นถึงจะเกิดผลดีนะคืออาจารย์วากำลังบอกว่าอย่างเช่นบางคนอพอฟังแล้วอ้าวก็มีเลขสองนะแต่ในเบอร์โทรศัพท์ของคุณเลขสองอยู่คู่กับเลขเจ็ดก็คือเป็นคู่สองเจ็ด เจ็ด สองแบบนี้คือเสียหายนะคะทุกระทมเรื่องของการเงินหนี้สินล้นพ้นตัวนะเข้าใจนะเดี๋ยวในในเรื่องของคู่เลขเสียเดี๋ยวค่อยไปฟังในคลิปอื่นนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปแยกทีนี้ค่ะสำหรับคู่เลขการเงินเราจะจับคู่ได้ตามนี้สอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้าจัดว่าเป็นเลขคู่การเงินและห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เก้าสลับด้วยนะสลับกันเอาเองนะคะหก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เก้า ที่อาจารย์วาพูดไปนะคะคือคู่เลขการเงินทั้งหมดแล้วคุณก็สลับเอาเอง สอง สาม สาม สอง สอง สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง หก หก สอง นะคะจัดว่าเป็นคู่เลขการเงินค่ะเลขคู่ที่อาจารย์วาพูดทั้งหมดนะคะเป็นเลขคู่การเงินนะแต่ว่าหลักของการเลือกเลขคู่มาใช้งานกับตัวเราเองนะคะเราจะต้องเลขคู่การเงินให้เหมาะกับดวงชะตากับสายงานอาชีพนะคะอย่างเช่นอย่างเช่นคู่เลขสองหกหกสองเลขคู่นี้ค่ะจะเหมาะกับคนที่ทำอาชีพพริตตี้อาชีพนวดประชาสัมพันธ์แอร์โฮสเตสคืออาชีพเหล่านี้ควรที่จะมีเลขคู่สองหกหกสองยกตัวอย่างนะถ้าเป็นเลขคู่สองสี่สี่สองอาจจะเหมาะกับประชาสัมพันธ์คนที่ต้องใช้คำพูดเยอะๆ เอ็ม ซี พิธีกรนะคะก็คือคือต้องบอกว่าแหล่งที่มาของการเงินต่างกันสายงานอาชีพต่างกันกลุ่มตัวเลขในการที่จะดึงดูดเรื่องของเงินทองให้เราได้ก็จะแตกต่างกันออกไปอธิบายคร่าวๆไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะเอาเป็นว่านะคะการเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้มีเลขคู่การเงินก็ยังจะต้องใช้คู่การเงินให้ตรงกับสายงานอาชีพเราด้วยถึงจะดึงดูดการเงินได้ดีนะคะได้ตรงจุดไงโอเคนะต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยและที่สำคัญค่ะในเบอร์โทรศัพท์หรือเบอร์มงคลคำว่าเป็นเบอร์มงคลได้คือในเลขเจ็ดตัวหลังของเบอร์โทรศัพท์นะตัดในส่วนของไอ้ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า ห้าตัดออกไปไม่ต้องไปพูดถึงสามตัวหน้าพูดถึงแค่เจ็ดตัวหลังในเจ็ดตัวหลังนี้ค่ะจะต้องเป็นเลขคู่มงคลทั้งหมดหากมีคู่เสียหนึ่งคู่คู่ศัตรูหนึ่งคู่ก็จัดว่าเป็นเบอร์เสียไม่ใช่เบอร์มงคลต้องเข้าใจด้วยบางคนเนี่ยก็คิดว่าตัวเองมีเลขคู่ดีมีเลขคู่ดีแต่เลขคู่เสียตัวเองก็มีปะปนอยู่นะคะดังนั้นค่ะก็เลขคู่ดีมันก็ส่งพลังงานให้คุณได้ไม่เต็มที่แน่นอนคำว่าเบอร์ดีเบอร์มงคลคือทั้งเบอร์ต้องร้อยเรียงกันอย่างดีเป็นเลขคู่ดีทั้งหมดและแอบบอกนิดนึงว่าผลรวมไม่เกี่ยวข้องใดๆไม่ต้องมานั่งบวกเลขบวกผลรวมนะไม่มีพลังงานในเรื่องผลรวมค่ะพลังงานมีแค่การร้อยเรียงในเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นเพราะทำไมอาจารย์วาถึงบอกว่าผลรวมไม่มีผลเวลาหลักโหราศาสตร์ไทยนะเวลาที่ดาวโคจรมาดาวเสาร์โคจรเข้าทับดาวพฤหัสบดีเวลาอ่านเหตุการณ์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเราก็อ่านแค่ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาเจอกันนักโหราศาสตร์ไม่ได้อ่านว่าดาวเสาร์เจอดาวพฤหัสบดีแล้วต้องเอาเจ็ดกับห้ามาบวกกันเป็นสิบสอง หนึ่งบวกสองเป็นสามไม่ใช่แบบนั้นไม่มีการเอาดาวมาผสมกันแล้วค่อยอ่านค่าดังนั้นค่ะหลักเบอร์มงคลเนี่ยนะไม่มีการบวกผลรวมใดๆบอกไว้นะคลิปนี้ด้วยนะคะก็ใครที่มีเบอร์โทรศัพท์นะคะที่มีเลขคู่เสียอยู่นะคะหรือว่าไม่รู้ว่าเบอร์ตัวเองดีไหมนะสามารถปรึกษาเปลี่ยนเบอร์มงคลกับอาจารย์ชีวาได้ทางไลน์นะคะเดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้ให้สำหรับคลิปนี้ค่ะอาจารย์วาก็ฝากในส่วนของความรู้คู่เลขการเงินไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ